พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ใช้ชีวิตแบบเครียดเครียด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้ให้พระคุณความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะช่วยเสริมสร้างให้คุณผู้ฟังเติบโตเข้มแข็งในความเชื่ออยู่บนพื้นฐานแห่งพระวจนะคำของพระองค์ตลอดไปนะครับคุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมที่เราจะนำมาศึกษาด้วยกันวันนี้เราจะได้เห็นหัวอกของผู้เป็นพ่อนะครับคือกษัตริย์ดาวิดที่จะต้องตัดสินใจวางแผนสำหรับกองทัพให้มีชัยชนะในการออกรบในครั้งนี้แต่ว่าอีกใจหนึ่งในฐานะหัวอกของผู้เป็นพ่อก็ต้องเป็นห่วงลูกของตัวเองโอรสของตัวเองซึ่งเป็นผู้นำกองทัพอีกกองทัพหนึ่งที่กำลังจะเข้ามาต่อสู้กันคุณผู้ฟังครับเราจะมาศึกษาเรื่องราวในพระวจนะของพระเจ้าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยกันในวันนี้ขอเราที่จะได้ข้อคิดและได้รับบทเรียนจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้ด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบสาม ผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบสาม มีเนื้อความดังต่อไปนี้ อับซาโลมทรงแพ้และสวรรคต ดาวิดจึงตรวจทหารที่อยู่กับพระองค์และทรงจัดตั้งนายพันนายร้อยให้ควบคุม และดาวิดทรงจัดทัพออกไป ให้อยู่ในบังคับบัญชาของโยอาบหนึ่งในสามและในบังคับของอาบีชัยน้องชายของโยอาบบุตรนางเสรุยาหนึ่งในสาม และอีกหนึ่งในสามอยู่ในบังคับบัญชาของอิตไทคนกัด และพระราชาตรัสกับพวกทหารว่า เราเองจะออกไปกับพวกท่านเป็นแน่ แต่พวกทหารเหล่านั้นทูลว่า ขอฝ่าพระบาทอย่าเสด็จเลย ถ้าพวกข้าพระบาทจะหนีไป พวกเขาก็ไม่สนใจพวกข้าพระบาท หรือถ้าพวกข้าพระบาทตายเสียสักครึ่งหนึ่ง พวกเขาก็ไม่สนใจพวกข้าพระบาท แต่ฝ่าพระบาทมีค่าเสมือนพวกข้าพระบาทหนึ่งหมื่นคน เพราะฉะนั้นขอฝ่าพระบาทส่งกองหนุนจากในเมืองจะดีกว่า พระราชาตรัสกับพวกเขาว่า พวกท่านเห็นชอบอย่างไร เราจะทำตาม พระราชาจึงทรงยืนที่ข้างประตูเมือง และทหารทั้งหมดเดินออกไปเป็นกองร้อยกองพัน พระราชาทรงบัญชาโยอาบ อาบีชัย และอิตไทว่า เบาๆมือกับอับซาโลมชายหนุ่มนั้นด้วยเห็นแก่เราเถิด ทหารทั้งสิ้นก็ได้ยินคำบัญชาซึ่งพระราชาประทานแก่ผู้บังคับบัญชาทั้งหมดด้วยเรื่องอับซาโลม พวกทหารจึงออกไปในทุ่งเพื่อสู้รบกับคนอิสราเอล การสงครามนั้นทำกันในป่าเอฟราอิม ที่นั่นคนอิสราเอลก็พ่ายแพ้แก่พวกข้าราชการทหารของดาวิด มีการฆ่าฟันกันอย่างหนักที่นั่น ในวันนั้นมีทหารตายสองหมื่นคน ที่นั่นสงครามกระจายไปทั่วแผ่นดิน ในวันนั้น ป่ากินพวกทหารเสียมากกว่าดาบกิน เมื่ออับซาโลมไปพบพวกข้าราชการทหารของดาวิดเข้า อับซาโลมทรงล่ออยู่ และล่อนั้นได้วิ่งเข้าไปใต้พุ่มของต้นโอ๊กใหญ่ ศีรษะของท่านก็ติดกิ่งต้นโอ๊กแน่น แล้วท่านก็แขวนอยู่ระหว่างฟ้าและดิน ส่วนล่อใต้ท่านวิ่งเลยไป มีชายคนหนึ่งมาเห็นเข้าจึงไปแจ้งให้โยอาบทราบว่า นี่แน่ ข้าพเจ้าเห็นอับซาโลมแขวนอยู่ที่ต้นโอ๊ก โยอาบก็พูดกับชายที่แจ้งให้ท่านทราบว่า อะไรนะ เจ้าเห็นเขาแล้ว ทำไมเจ้าไม่ฟันให้ตกดินที่นั่นเล่า ถ้าเจ้าได้ทำอย่างนั้น เราก็จะได้ให้เงินสิบแผ่นกับสายรัดเอวเส้นหนึ่งแก่เจ้า แต่ชายคนนั้นเรียนโยอาบว่า ถึงมือของข้าพเจ้าอุ้มเงินพันแผ่นอยู่ข้าพเจ้าจะไม่ยื่นมือออกทำร้ายพระราชโอรสของพระราชา เพราะว่าหูของพวกเราได้ยินพระราชาทรงบัญชาท่านและอาบีชัยกับอิทไทว่า จงป้องกันอับซาโลมชายหนุ่มนั้นเพื่อเห็นแก่เรา แต่ถ้าข้าพเจ้าทำร้ายชีวิตของเขา และไม่มีอะไรปิดบังให้พ้นพระราชา แล้วตัวท่านเองก็จะทอดทิ้งข้าพเจ้า โยอาบจึงว่าเราไม่ควรเสียเวลากับเจ้าเช่นนี้ ท่านก็จับหลาวสามอันไว้ในมือแทงเข้าไปในหัวใจของอับซาโลมขณะท่านยังมีชีวิตอยู่ในใจกลางต้นโอ๊ก ทหารหนุ่มสิบคนที่ถือเครื่องรบของโยอาบก็ล้อมอับซาโลมไว้แล้วประหารท่านเสีย โยอาบก็เป่าเขาสัตว์และพวกทหารก็กลับจากการไล่ตามอิสราเอลเพราะโยอาบยับยั้งพวกเขาไว้ เขาก็ยกศพอับซาโลมโยนลงไปในบ่อใหญ่ซึ่งอยู่ในป่า เอาหินกองทับไว้เป็นกองใหญ่มหึมา คนอิสราเอลทั้งสิ้นต่างก็หนีกลับไปที่อยู่ของตน เมื่ออับซาโลมยังมีชีวิตอยู่ได้ตั้งเสาไว้สำหรับท่านที่หุบเขาหลวงเพราะท่านกล่าวว่า เราไม่มีบุตรชายที่จะสืบชื่อของเรา ท่านเรียกเสานั้นตามชื่อของท่าน เขาเรียกกันว่า อนุสรณ์อับซาโลมจนทุกวันนี้ ดาวิดทรงทราบข่าวอับซาโลมสวรรคต อาหิมาอัตบุตรสาโดกกล่าวว่า ขอให้ข้าพเจ้าวิ่งนำข่าวไปทูลพระราชาว่า พระยาเวห์ทรงช่วยกู้พระองค์ให้พ้นจากมือศัตรูของพระองค์แล้ว โยอาบก็ตอบเขาว่า ท่านอย่าเป็นคนนำข่าวไปในวันนี้เลย ท่านจงนำข่าวในวันอื่นเถิด แต่วันนี้ท่านอย่านำข่าวเลย เพราะว่าโอรสของพระราชาสวรรคตแล้ว โยอาบก็สั่งชาวคูดคนหนึ่งว่า จงไปทูลพระราชาให้ทรงทราบตามสิ่งที่ท่านได้เห็น ชาวคูดคนนั้นก็ย่อตัวลงคำนับโยอาบแล้วก็วิ่งไป อาหิมาอัตบุตรสาโดกจึงเรียนโยอาบว่า จะอย่างไรก็ช่างเถิด ขอให้ข้าพเจ้าวิ่งตามชาวคูดคนนั้นไปด้วย โยอาบตอบว่าลูกเอ๋ยเจ้าจะวิ่งไปทำไม เพราะว่าการส่งข่าวนี้จะไม่มีรางวัลให้แก่เจ้า เขาตอบว่า จะอย่างไรก็ช่างเถิดข้าพเจ้าจะขอวิ่งไป โยอาบจึงบอกเขาว่าวิ่งไปเถิด และอาหิมาอัตก็วิ่งไปตามทางที่ราบขึ้นหน้าชาวคูดนั้นไป ดาวิดประทับอยู่ระหว่างประตูเมืองทั้งสอง มีทหารยามขึ้นไปอยู่บนหลังคาของประตูที่กำแพงเมือง เมื่อเงยหน้าขึ้นมองดูนี่แน่ มีชายคนหนึ่งวิ่งมาตามลำพัง ทหารยามคนนั้นก็ร้องกราบทูลพระราชา พระราชาตรัสว่าถ้าเขามาลำพังก็คงจะคาบข่าวมา ชายคนนั้นก็วิ่งเข้ามาใกล้ ทหารยามเห็นชายอีกคนหนึ่งวิ่งมา ทหารยามก็ร้องบอกไปที่นายประตูเมืองว่า ดูสิ มีชายอีกคนหนึ่งวิ่งมาแต่ลำพัง พระราชาตรัสว่า เขาเป็นคนนำข่าวมาด้วย ทหารยามนั้นกราบทูลว่า ข้าพระบาทคิดว่าคนที่วิ่งมาก่อน วิ่งเหมือนอาหิมาอัตบุตรสาโดก และพระราชาตรัสว่า คนนี้เป็นคนดีเขามาด้วยข่าวดี แล้วอาหิมาอัตร้องทูลพระราชาว่า ขอสวัสดิภาพมีแด่พระราชา เขาก็ย่อตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระราชา ซบหน้าลงถึงพื้นดินทูลว่า สาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าของฝ่าพระบาท พระองค์ได้ทรงมอบบรรดาผู้ที่ยกมือของพวกเขาต่อสู้กับพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทแล้ว พระราชาตรัสถามว่า อับซาโลมชายหนุ่มนั้นสบายดีไหม อาหิมาอัตทูลตอบว่า เมื่อโยอาบใช้ผู้รับใช้ของพระราชามา และข้าพระบาทผู้รับใช้ของฝ่าพระบาทเห็นผู้คนสับสนกันใหญ่ แต่ไม่ทราบเหตุ พระราชาจึงตรัสว่า จงหลีกมายืนตรงนี้ เขาจึงหลีกไปยืนนิ่งอยู่ นี่แน่ชาวคูดนั้นก็มาถึง ชาวคูดนั้นกราบทูลว่า มีข่าวดีถวายแด่พระราชาเจ้านายของข้าพระบาท เพราะในวันนี้พระยาเวห์ทรงแก้แค้นให้ฝ่าพระบาทพ้นจากมือของบรรดาผู้ที่ลุกขึ้นต่อสู้ฝ่าพระบาท พระราชาตรัสถามชาวคูดนั้นว่า อับซาโลมชายหนุ่มนั้นสบายดีไหม ชาวคูดนั้นทูลตอบว่า ขอให้บรรดาศัตรูของพระราชาเจ้านายของข้าพระบาทและคนทั้งปวงที่ลุกขึ้นทำร้ายฝ่าพระบาทเป็นเหมือนชายหนุ่มผู้นั้นเถิด ดาวิดทรงคร่ำครวญถึงอับซาโลม พระราชาทรงโทมนัสนัก เสด็จขึ้นไปบนห้องที่อยู่เหนือประตูและทรงกันแสง เมื่อเสด็จไปพระองค์ตรัสว่า โออับซาโลมบุตรของเรา บุตรของเรา อับซาโลมบุตรของเราเอ๋ย เราเองอยากจะตายแทนเจ้า โออับซาโลมบุตรของเรา บุตรของเรา จบพระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบสาม คุณผู้ฟังครับในสงครามครั้งนี้เราได้เห็นถึงความลำบากใจอย่างหนักของกษัตริย์ดาวิดนะครับเพราะว่าในมุมหนึ่งของแม่ทัพผู้นำจำเป็นที่จะต้องวางแผนให้การสู้รบกับกองทัพของศัตรู ซึ่งเป็นลูกชายของตัวเองที่เป็นแม่ทัพนั้นเพื่อที่จะให้การสู้รบมีชัยชนะนะครับแต่ว่าในอีกสถานะหนึ่งนั้นดาวิดในฐานะผู้เป็นพ่อ หัวอกผู้เป็นพ่อนั้นต้องการที่จะรักษาชีวิตของลูกชายเอาไว้ไม่ว่าลูกของตนจะดีจะชั่วขนาดไหนก็ตามนะครับพ่อไม่สามารถที่จะฆ่าลูกได้ลงคอนะครับดังนั้นดาวิดจึงได้กำชับให้กับบรรดาแม่ทัพของท่านก่อนที่จะออกไปสู้รบว่าจงเบามือจงระมัดระวังอับซาโลมไว้หน่อยนะโดยเห็นแก่ตัวเรา อย่ากระทำสิ่งที่รุนแรงกับอับซาโลมมากเกินไปนักอะไรอย่างนี้นะครับความหมายคืออย่าไปแตะต้องหรืออย่าไปฆ่าอับซาโลม แต่ว่าสงครามมันก็คือสงครามและในที่สุดนะครับโยอาบซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่นั้นก็เป็นผู้ที่จัดการสังหารอับซาโลมผมเชื่อว่านี่เป็นแผนการตามการทรงนำของพระเจ้าที่พระองค์ได้วางแผนเอาไว้ตามที่ดาวิดได้อธิษฐานได้ร้องทุกข์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า อับซาโลมก็ไปติดอยู่ที่ต้นโอ๊กโดยที่ไม่มีใครจับเขานะครับคอเขาไปติดอยู่ที่หว่างของกิ่งต้นโอ๊กแล้วก็ลงไม่ได้ตัวลาตัวล่อที่ท่านทรงนั้นก็ ลอดเลยไปเสียตัวของอับซาโลมก็แขวนอยู่ที่นั่นแล้วในที่สุดอับซาโลมก็ถูกสังหารแล้วศพของเขาก็ถูกโยนลงไปในบ่อใหญ่ที่อยู่ในป่านั้นนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับคุณผู้ฟังเมื่อแม่ทัพเสียชีวิตถูกสังหารเหล่าทหารต่างๆของคนอิสราเอลก็ต้องหนีกระจัดกระจายกลับไปยังที่อยู่ของตน กองทัพของเขาก็พ่ายแพ้ต่อกองทัพของกษัตริย์ดาวิดนะครับ แต่ว่าเมื่อข่าวร้ายในการที่อับซาโลมพระราชโอรสของกษัตริย์ดาวิดถูกสังหารสิ้นพระชนนั้นดาวิดมีความทุกข์โศกเศร้าโทมนัสยิ่งนักนะครับดาวิดได้คร่ำครวญอย่างนี้ว่าโออับซาโลมบุตรของเรา บุตรของเรา อับซาโลมบุตรของเราเอ๋ย เราเองอยากจะตายแทนเจ้า โออับซาโลมบุตรของเรา บุตรของเรา นี่คือหัวอกของผู้เป็นพ่อที่สูญเสียลูกไปนะครับผมเชื่อว่าผู้เป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนก็จะมีความรู้สึกเจ็บปวดเช่นเดียวกันนี้กับกษัตริย์ดาวิดที่ท่านได้สูญเสียพระราชโอรสหรือบุตรชายของท่านนะครับแต่ว่านี่เป็นไปตามแผนการขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ให้สำเร็จตามการที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายสรุปเพิ่มเติมใน พระธรรมสองซามูเอลบทที่สิบแปดข้อหนึ่งถึงข้อสามสิบสาม มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ดาวิดทรงแบ่งทหารออกเป็นหน่วยย่อย ทรงแต่งตั้งผู้บังคับบัญชา ทรงเตรียมพระองค์เองให้พร้อมสำหรับการอยู่แนวหน้า พระองค์ทรงแสดงความถ่อมพระทัย ด้วยการรับฟังคำแนะนำด้วยความตั้งใจ และยังคงตั้งในที่มั่น ไม่ใช่ผู้นำทุกคนที่จะตอบสนองต่อการแสดงความคิดเห็นด้วยพลังบวกเช่นนี้ ดาวิดได้บ่มเพาะทัศนคติให้พระองค์เองเป็นคนที่ยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ขณะที่การตระเตรียมดำเนินต่อไป เราก็รู้สึกเห็นใจดาวิดอย่างมาก เพราะพระองค์ต้องทรงสวมบทบาทสองด้านไปพร้อมๆกัน ในฐานะผู้บังคับบัญชาทางทหาร พระองค์ต้องแสวงหาหนทางที่จะได้รับชัยชนะ และในฐานะพ่อ พระองค์ทรงสั่งให้ปฏิบัติต่ออับซาโลมด้วยความอ่อนโยน แต่ว่าในเวลาเดียวกันนะครับ โยอาบผู้มีบทบาทสำคัญมาตลอดเรื่อง ทั้งการมีชัยชนะเหนือชาวอัมโมน การจัดการกับอุรีอาแทนดาวิด และการช่วยเหลือให้อับซาโลมกลับมา มาถึงตอนนี้เขากุมอำนาจไว้ในมือ และฝ่าฝืนคำสั่ง สิ่งที่เขาปฏิบัติกับอับซาโลมไม่ใช่ความอ่อนโยนเลยแม้แต่น้อย โยอาบไม่รู้สึกลำบากใจ จากเรื่องราวที่ซับซ้อนและความอ่อนไหวของผู้อื่นก็ไม่สามารถหยุดยั้งเขาได้ สรุปนั่นก็คือในที่สุดแล้วอับซาโลมถูกประหารชีวิต ดาวิดโศกเศร้าจนไม่อาจจะปลอบโยนได้ แม้แต่กษัตริย์ที่ได้รับการเจิมจากพระเจ้าก็ไม่อาจจะควบคุมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกอันแตกสลายนี้ได้ ซึ่งจากเรื่องนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูในพระสัญญาของพระเจ้าที่มีต่อกษัตริย์ดาวิดในเรื่องที่พระองค์จะประทานพงศ์พันธุ์ออกมาจากดาวิดให้เป็นผู้ที่ปกครองต่อจากดาวิดมีชื่อเสียงและพระเจ้าจะทรงเรียกเขาว่าเป็นบุตรของพระองค์และบุตรคนนี้จะเป็นผู้ที่มีโอกาสได้สร้างพระนิเวศให้กับพระเจ้าแต่ตอนนี้ดาวิดซึ่งหวังว่าคนคนนั้นจะเป็นอับซาโลมกลับถูกสังหารไปเสียแล้วเราคิดว่าดาวิดน่าจะมีความยุ่งยากใจและลำบากใจในเหตุการณ์ที่สับสนโอลหม่านนี้เขายังหวังใจและเชื่อมั่นในพระเจ้าได้อย่างไร คุณผู้ฟังครับ บางทีกษัตริย์ดาวิดอาจจะทรงรู้สึกว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันมากเกินไปมากเกินกว่าที่จะรับได้ บางครั้งเราเองก็มีสถานการณ์เดียวกันที่มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งมันมากเกินกว่าที่จะรับไหว คุณผู้ฟังครับขอให้เรารับสติปัญญารับความรักรับกำลังจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในการที่จะช่วยชูใจผู้อื่นที่รู้สึกว่าเหตุการณ์ในชีวิตที่เลวร้ายที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นั้นมันมากเกินกว่าที่เขาจะรับได้นะครับขอกำลังจากพระเจ้าอยู่กับคุณผู้ฟังทุกทุกท่านที่จะเป็นพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จะเป็นพระดำรัสของพระเจ้าคอยปลอบโยนผู้คนที่กำลังทุกข์ใจนั้นให้ก้าวข้ามและสามารถมีชัยชนะสงบนิ่งรอคอยความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าตามพระสัญญาของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
นี่คือความจริงเหนือสิ่งอื่นใด คือพระองค์ทรงไทย เกินกล่าวใครคำบาง ถูกทรมานสุดแสนจะบันมองไม่ ทนเจ็บปวดดวงใจ จนร้องไห้กล้ำกลืน ฟื้นทนความตาย ไม้ใจจะช่วยประชา ให้รอดจากตายสุขสบายนิรันดร์เป็นขวัญใจไม่หวั่น โอองค์ราชันนั้นทรงนามเยซู โอ้องค์ทรงชัยเชื่อแล้วไม่ต้องตาย ยอมน้อมลงกราบไหว้ พระบาทไทยเป็นเจ้าทรงนามเยซูผู้คิดเอ็นดูปวงข้า จนวายชีพชีวา เพราะปวงข้าคนพาลขอจงวางใจเชื่อในผู้อภิบาล นามท่านเยซูผู้ทรงแสนดียังไม่มีใครเท่า เป็นห่วงพวกเราเหลือจะเฝ้าพันนานา โอ้องค์ทรงชัยเชื่อแล้วไม่ต้องตาย ยอมน้อมลงกราบไหว้ พระบาทไทยเป็นเจ้าทรงนามเยซูผู้คิดเอ็นดูปวงข้า จนวายชีพชีวา เพราะปวงข้าคนพาลขอจงวางใจ เชื่อในผู้อภิบาล นามท่านเยซูผู้ทรงแสนดียังไม่มีใครเท่า เป็นห่วงพวกเราเหลือจะเฝ้าพันนานา